<laughs> อาราดน้ำจิ้มนี่ มีน้ำซุปด้วยน้ำซุปไก่ น้ำซุป ไปซื้อเจ้าเก่าเจ้าประจำที่แม่ชอบกินอร่อยมากๆ <laughs> แม่ชอบ เพราะว่าเขาหุงข้าวนิ่มมาก เขาหุงข้าวนิ่มแม่เลยชอบกิน
ข้าว นิ่ม นิ่มกินได้
<laughs> ไก่ก็นุ่มเขาใช้น่องสะโพก อ่ะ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 ย้อยหยดย้อยหยดย้อย อืมอืม <laughs> เผ็ดนิดหน่อย
ไม่เกี่ยวกับมันหรอกนะ
จะว่าไปนะเฮียตั้งแต่มีมาเนี่ยก็ไม่เคยถูกหวยอีกเลยนะ
มัดไว้
เดี๋ยว นี่ลูกลือนะฮะ
อร่อยอร่อยของอร่อยของอร่อย <laughs> กินของอร่อยเอ๊ะ อุ๊ย
ขาเดี๋ยวรอแม่ตรงนี้ก่อนนะแม่ไปอาบน้ำเดี๋ยวขึ้นมานะ
กว่าจะได้กิน คลุกน้ำจิ้มก่อน
เอาไปหาลืมน้องด้วยนะลือน่ะ
เจ้านี้อร่อยมาก ไก่อยู่นี่ ตะแนว <laughs> ไก่อยู่นี่อู้ ไก่ชิ้นอย่างใหญ่ดู อร่อย
ข้าวนิ่มดี
เขาหุงข้าวนิ่ม ไก่เยอะ ธรรมดา35พิเศษ40ของเราสั่งพิเศษแล้วกิน2คนกับแม่ <laughs> กล่องหนึ่ง คำใหญ่เลย <laughs> แม่กินอิ่มแล้วนะคะนี่กินที่เหลือของแม่ <laughs> แม่ไปดูละครละ <laughs> ดูไก่ โอ้โหชิ้นอย่างใหญ่เฮ้อ อุ้ยสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณนาม
แม่
พูดผิดขออภัยด้วยนะคะ
แม่อิ่มละ
NAMBOUD
แปลไม่ออก
<laughs> สวัสดีค่ะ กินอะไรคะอ๋อ กินข้าวมันไก่จ้า
ตั้งแต่เริ่มเจ็บคอ
ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เลือกวิธีที่มีประสิทธิภาพเริ่มเจ็บคอใช้คามิโลซานเอ็ม
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย
สบายดี
รุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกับกาแฟขาวช่องที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบ
คุณ
กาแฟที่หอม
SAMSUNG
การให้ในสิ่งที่ดีขาวช่องรสแท้กาแฟไทย
สบายดีค่ะ
สนับสนุนทุกการเล่นให้เฟลได้
ทานข้าวเช้าค่ะ
你要认清自己是否可以做好
วันนี้ทานข้าวมันไก่นะคะ
Do you realize that being yourself is the best?
Put in 100% and it will definitely show. ช่วงเอเชียซีซั่น2เริ่มวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้
คุณแน่ใจนะคุณประจักษ์
ไก่ชิ้นใหญ่มาก
ว่าคุณจะหย่ากับลูกสาวผมจริง
ดูคำใหญ่เลย
ฉันรักเธอวนิดา
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ บุพเพสันนิวาส
สวัสดีค่ะ
วนิดา วันจันทร์ถึงศุกร์ 14:55 น.
ขอบคุณค่ะ
กด 33ดูมือถือกด
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณ NAMBOUD แล้วก็คุณ SAM คุณแซมซุง คุณแซมซุง ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ แม่อยู่นี่จ้า แม่กินแล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจแม่ลูกนะคะ สวัสดีค่ะบ๊าย